การเลยค่ะคันนี้มาดูกับวีโก้นะลูกค้าวีโก้สมาร์ทขับลูกค้าอีพีไลเนอร์กันนี้ค่ะตัวสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดค่ะลูกค้าคันนี้สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบกันนี้ค่ะคันนี้จดทะเบียนมาใหม่เนื่องจากทะเบียนเดิมเคยระงับนะลูกค้าล้อแม็กไปมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าชมรถได้เลยราคาเปิดอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
แสนต้นๆค่ะหนึ่งท่าน
มาเลยค่ะเอาอะไรมาก่อนแล้วค่ะสองพันที่ลานแล้วค่ะแล้วสามหมื่นสองพันที่ลานนะสามสี่ออนไลน์แล้วค่ะแล้วก็ชุดต่อยกมาได้เลยค่ะหกพันราคาไปแล้วค่ะแสนสามหมื่นหกพันอะไรชุดต่อไปต่อด้วยนะสามแปดสี่ศูนย์ราคาไปแล้วค่ะสองพันราคาเป็นสิบบาทที่ลานนะหนึ่งสี่ราคาไปที่ลานมูลค่าชุดต่อไปต่อหกพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะแสนสิบหมื่นหกพันออนไลน์ค่ะชุดต่อยกมาได้ค่ะสิบแปดราคาไปแล้วค่ะอีสมัยค่ะลูกค้าห้าศูนย์ราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะแสนห้าออนไลน์นะมากกว่าแสนห้าเฉลยค่ะชุดต่อไปต่อเดือนสองพันราคาไปแล้วค่ะแสนห้าหมื่นสองพันนะแสนห้าหมื่นสองพันแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันนับสองหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันนะสี่พันที่ลานราคาไปแล้วค่ะหนึ่งห้าสี่ลานประมูลค่ะออนไลน์ชุดต่อ
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ
bid ใหม่รบกวนสักครั้งนึงค่ะหนึ่งห้าสี่ให้ลานมูลนะออนไลน์ชุดต่อ bid ใหม่ได้เลยค่ะหนึ่งห้าสี่ให้ลานมูลค่ะออนไลน์ชุดต่อ bid ใหม่ได้เลยนะหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันแสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันนับสองหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันบาทอยู่ที่ลานประมูลนะชุดต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อได้เลยนะหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันบาทหกพันออนไลน์ราคาไปแล้วก็ชุดต่อยกใหม่ได้เลยค่ะหนึ่งห้าหกห้าแปดที่ลานราคาไปแล้วค่ะหนึ่งห้าแปดลานมูลค่ะออนไลน์สบายไม่ห้า
ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะหนึ่งห้าแปดลานมูลนะหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันนับสองหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันลานประมูลนะแสนห้าหมื่นแปดพันบาท
นับหนึ่ง นับสอง
นับสามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะ ที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าลานประมูลขอชม wristband หน่อยนะคะ ป้ายหมายเลข เก้าหนึ่งศูนย์ห้า เก้าหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ ชนะการประมูลด้วยราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ขอบพระคุณลานประมูลด้วย